ราคาทองคำวันที่ หก มกราคม สองห้าหกเก้า นะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบแปดนาที เมื่อวานปิดที่มีการปรับนะครับ สิบสอง ครั้งด้วยกันปรับภาพรวมนะครับ เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท โดยทองคำแท่งรับซื้อ หกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ขายออก หกหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ หกหมื่นสี่พันสี่ร้อยสามสิบ บาท ขายออก หกหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบ บาท มีการปรับทั้งสิ้น สิบสอง ครั้งด้วยกัน ครั้งที่หนึ่ง เก้านาฬิกาสี่นาที ปรับเพิ่มขึ้น ห้าสิบ บาท ครั้งที่สอง เก้านาฬิกาสิบสามนาที ปรับเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย บาท ครั้งที่สาม สิบนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที ปรับเพิ่มขึ้น ห้าสิบ บาทครั้งที่สี่ สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาที ปรับลดลง ห้าสิบ บาท ครั้งที่ห้า สิบสองนาฬิกาห้าสิบแปดนาที ปรับลดลง ห้าสิบ บาท ครั้งที่หก สิบสามนาฬิกายี่สิบสี่นาที ปรับเพิ่มขึ้น ห้าสิบ บาท ครั้งที่เจ็ด สิบสี่นาฬิกาสิบสองนาที ปรับเพิ่มขึ้น ห้าสิบ บาท ครั้งที่แปด สิบสี่นาฬิกายี่สิบสามนาที ปรับลดลง ห้าสิบ บาท ครั้งที่เก้า สิบห้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที ปรับเพิ่มขึ้น ห้าสิบ บาท ครั้งที่สิบนะครับ สิบหกนาฬิกาเจ็ดนาที ปรับลดลง ห้าสิบ บาท ครั้งที่สิบเอ็ด สิบหกนาฬิกาสิบสองนาที ปรับลดลง ห้าสิบ บาท ครั้งที่สิบสองนะครับ ปรับเพิ่มขึ้น ห้าสิบ บาท ขอขอบคุณข้อมูลจากทองคำราคา ดอท คอม ฝากกดไลค์ กด subscribe คอมเมนต์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ